สวัสดีค่ะ พบกับป้าปุ้มเช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาท่าดิบของเพลงรักพี่ตามสัญญานะคะ ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ 1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ เริ่มอีกด้านหนึ่งนะคะ 1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ เริ่มอีกด้านนะคะ 1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ เริ่มอีกด้านนะคะ 1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ ค่ะนำไปฝึกกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ